ก่อนไข่ก็ไม่แตกนะตอนนี้ไข่แตกแล้วก็ ไอ เหรียญก็วิ่งทุกวันก่อนไข่ก็ไม่แตกนะตอนนี้ไข่แตกแล้วก็ ไอ เหรียญก็วิ่งทุกวันเนี่ยเราก็ต้องไปเยี่ยมเขาไปอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการไปเยี่ยมบ้าน หรือการชมคลิปให้จบตรงนี้สำคัญ แต่ก่อนนี่ผมไม่ค่อยไปเยี่ยมบ้านคลิปผมก็ชมความอดทนและความพยายามสำคัญก็คือต้องทำทุกเดือนทุกวันนะครับต้องลงทุกวันแล้วก็พยายามลงให้เยอะๆเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนอย่าลงกระหน่ำครั้งเดียวแล้วก็คลิปยาวนี่ก็อย่างน้อยทำวันละ1คลิปก็ได้หรือ2คลิปก็ได้ นะทำเท่าที่ท่านสามารถทำได้นะครับก็พยายาม create เอานะครับคือการเริ่มต้นบางครั้งมันจบไม่ใช่นะครับเช้ากลางวันเย็นมีเวลาก็ลงเพราะว่าโปรแกรมโบนัสมันได้มาจากยาวนี่ก็อย่างน้อยทำวันละ1คลิปก็ได้หรือ2คลิปก็ได้ นะทำเท่าที่ท่านสามารถทำได้นะครับก็พยายาม create เอานะครับคือการเริ่มต้นบางครั้งคุณภาพทันทีบางครั้งมันก็ต้องอาศัยระยะเวลาผมก็ไม่ถือว่าเก่งนะผมก็เรียนรู้เอาจบไม่ใช่นะครับเช้ากลางวันเย็นมีเวลาก็ลงเพราะว่าโปรแกรมโบนัสมันได้มาจากเยอะมาทักทายมาพูดคุย ซึ่งการที่จะมีคนมาชมมาทักทายมาพูดคุยเราขึ้นรอบที่5ผมได้รุ่นที่2นะครับก็ผมพยายาม1เดือนนะครับมันไม่ใช่ว่าทำวัน2วันแล้วจะได้นะโบนัสท่านต้องอาศัยความขยันทุกวันวันละนิดละหน่อยไม่ได้เยอะหรอกแต่ก็มีความสุขตามอัตภาพครับผมก็ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านโชคดีนะครับได้โบนัสไทยที่ได้โบนัสแล้วก็ ตอนนี้กำลังหยุด นะกำลังหยุดกะว่าวันนี้จะไปพ่นปุ๋ยให้กับไม้ประดับหน่อยนึงไม่รู้จะพ่นได้ไหมเดี๋ยวต้องดูแดดออกก่อนถ้าแดดยังไม่ออกก็ยัง ก็อยู่ที่ระบบนะครับอยู่ที่ระบบก็ฝากทุกท่าน ว่าเราทำหน้าที่ของเรา ให้ดีที่สุด จุดสำคัญไม่รู้นะมุมมองของผมเยอะมาทักทายมาพูดคุย ซึ่งการที่จะมีคนมาชมมาทักทายมาพูดคุยเราว่าคลิปของเราโอเคนะครับบางครั้งเราทำดีมากนะครับแต่ไม่มีคนชม เขาก็มองว่าเป็นคลิปคุณภาพต่ำหรือไม่ดีก็ได้ <laughs> ตรงนี้เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ขอให้ไข่แตกแล้วก็ได้เหรียญเยอะๆนะครับผมสวัสดีครับ ทุกวันวันละนิดละหน่อยไม่ได้เยอะหรอกแต่ก็มีความสุขตามอัตภาพครับผมก็ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านโชคดีนะครับได้โบนัสไทยที่ได้โบนัสแล้วก็นะเรื่องของโบนัสก็ให้ความ ใช้ความพยายามอดทนทายมานะครับแล้วก็สอบถามเรื่องของโบนัสโปรแกรมโบนัสทำยังไงถึงจะได้ แล้วก็ทำยังไงไข่แตกอะไรประมาณนี้ครับ จบไม่ใช่นะครับเช้ากลางวันเย็นมีเวลาก็ลงเพราะว่าโปรแกรมโบนัสมันได้มาจากขอให้ไข่แตกแล้วก็ได้เหรียญเยอะๆนะครับผมสวัสดีครับ ทุกวันวันละนิดละหน่อยไม่ได้เยอะหรอกแต่ก็มีความสุขตามอัตภาพครับผมก็ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านโชคดีนะครับได้โบนัสไทยที่ได้โบนัสแล้วก็ ตอนนี้กำลังหยุด นะกำลังหยุดกะว่าวันนี้จะไปพ่นปุ๋ยให้กับไม้ประดับหน่อยนึงไม่รู้จะพ่นได้ไหมเดี๋ยวต้องดูแดดออกก่อนถ้าแดดยังไม่ออกก็ยังไม่นะเรื่องของโบนัสก็ให้ความ ใช้ความพยายามอดทนแดกผมก็ทำอย่างนี้ตลอดนะฮะผมก็เลยได้เหรียญแต่แม้ไม่เยอะนะแต่ผมก็ได้เหรียญทุกวันตะมุตะมิขึ้นมาแต่ก็ถือว่า ระบบมันรันแล้วครับมันรันแล้วครับก็โอเคท่านก็ผมเข้าใจนะครับ ในการที่จะทำคลิปยาวเนาะคือบางครั้งท่านไปยึดติดว่าต้องมีคุณภาพนะต้องมีสาระต้องมีแรกต้องคิดอะไรครับทานกาแฟอย่างเดียว ครับวันนี้ก็ใครที่วางแผนอะไรไว้ก็พยายามทำตามแผนที่วางไว้ก็แล้วกันนะครับผมก็ทำหน้าที่ทุกวันนะครับวันนี้ก็เลยมาพูดคุยแนะนำแบ่งปันประสบการณ์ความรู้ที่ผมได้โบนัสแล้วก็ไข่แตกและ พ่นไม่ได้ครับ ก็จะนั่งทำงาน ของที่หน่วยงานของผมครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครับมีหลายท่านก็ ทักเยอะมาทักทายมาพูดคุย ซึ่งการที่จะมีคนมาชมมาทักทายมาพูดคุยเราขึ้นรอบที่5ผมได้รุ่นที่2นะครับก็ผมพยายาม1เดือนนะครับมันไม่ใช่ว่าทำวัน2วันแล้วจะได้นะโบนัสท่านต้องอาศัยความขยันกาแฟกันนะครับ ก็อร่อยนะครับก็มาทานกาแฟกัน เช้าๆต้องสดชื่นอันดับทุกวันวันละนิดละหน่อยไม่ได้เยอะหรอกแต่ก็มีความสุขตามอัตภาพครับผมก็ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านโชคดีนะครับได้โบนัสไทยที่ได้โบนัสแล้วก็อยู่ที่ระบบนะครับอยู่ที่ระบบก็ฝากทุกท่าน ว่าเราทำหน้าที่ของเรา ให้ดีที่สุด จุดสำคัญไม่รู้นะมุมมองของผม ครับสวัสดียามเช้าครับสวัสดีครับก็สดชื่นนะครับเช้านี้เช้าวันอาทิตย์เนาะ ก็ขอดูยาวแล้วก็ไลฟ์สด4อย่างใช่ไหมท่านพยายามทำ4อย่างเนี้ยให้ครบแล้วก็ทำให้มันต่อเนื่องแล้วก็เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน ตรงนี้นะครับมีโอกาสแล้วก็โบนัสก็ใครท่านก็ผมเข้าใจนะครับ ในการที่จะทำคลิปยาวเนาะคือบางครั้งท่านไปยึดติดว่าต้องมีคุณภาพนะต้องมีสาระต้องมีทุกวันวันละนิดละหน่อยไม่ได้เยอะหรอกแต่ก็มีความสุขตามอัตภาพครับผมก็ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านโชคดีนะครับได้โบนัสไทยที่ได้โบนัสแล้วก็ขอนาว่าสิ่งที่เราลงไปตรงนั้น มันโอเคไหมมันดีไหมแล้วก็ตัววัดก็คือคนที่เข้ามาชมครับ คนเข้ามาชมเยอะนั่นแหละนะครับคือตัววัดนั้นให้เยอะๆลงไปกว่าที่ระบบมันจะรันได้ครับหนึ่งก็คือภาพโบนัสนะครับก็จะเป็นเรื่องของรูปภาพใช่ไหมเราก็พยายามลงรูปภาพที่มันหลักแป๊บเดียวผมก็หนีครับก็ไม่ค่อยได้อะไรนะกว่าโบนัสจะได้ผมได้รุ่นที่2มั้ง โบนัสรอบแรกนี่คือตอนนี้เป็นโบนัสรอบที่6แล้วเนาะผมก็ทายมานะครับแล้วก็สอบถามเรื่องของโบนัสโปรแกรมโบนัสทำยังไงถึงจะได้ แล้วก็ทำยังไงไข่แตกอะไรประมาณนี้ครับ อย่างนี้โอ้ไม่ได้ครับอย่างนั้นยาก เพราะเขาไม่ได้ห้ามว่า ถ้าทำคลิปยาวไม่ดีลงไม่ได้เขาไม่ได้ห้ามลงได้หมดนะครับเพียงแต่ว่า อยู่ที่ AI เขาวิก่อนไข่ก็ไม่แตกนะตอนนี้ไข่แตกแล้วก็ ไอ เหรียญก็วิ่งทุกวันคุณภาพทันทีบางครั้งมันก็ต้องอาศัยระยะเวลาผมก็ไม่ถือว่าเก่งนะผมก็เรียนรู้เอาแล้วนะว่าสิ่งที่เราลงไปตรงนั้น มันโอเคไหมมันดีไหมแล้วก็ตัววัดก็คือคนที่เข้ามาชมครับ คนเข้ามาชมเยอะนั่นแหละนะครับคือตัววัดความอดทนและความพยายามสำคัญก็คือต้องทำทุกเดือนทุกวันนะครับต้องลงทุกวันแล้วก็พยายามลงให้เยอะๆเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนอย่าลงกระหน่ำครั้งเดียวแล้วก็พิจารณาว่าสิ่งที่เราลงไปตรงนั้น มันโอเคไหมมันดีไหมแล้วก็ตัววัดก็คือคนที่เข้ามาชมครับ คนเข้ามาชมเยอะนั่นแหละนะครับคือตัววัดก่อนไข่ก็ไม่แตกนะตอนนี้ไข่แตกแล้วก็ ไอ เหรียญก็วิ่งทุกวันก่อนไข่ก็ไม่แตกนะตอนนี้ไข่แตกแล้วก็ ไอ เหรียญก็วิ่งทุกวัน ตอนนี้กำลังหยุด นะกำลังหยุดกะว่าวันนี้จะไปพ่นปุ๋ยให้กับไม้ประดับหน่อยนึงไม่รู้จะพ่นได้ไหมเดี๋ยวต้องดูแดดออกก่อนถ้าแดดยังไม่ออกก็ยังคลิปยาวนี่ก็อย่างน้อยทำวันละ1คลิปก็ได้หรือ2คลิปก็ได้ นะทำเท่าที่ท่านสามารถทำได้นะครับก็พยายาม create เอานะครับคือการเริ่มต้นบางครั้งมันขอให้ไข่แตกแล้วก็ได้เหรียญเยอะๆนะครับผมสวัสดีครับ กาแฟกันนะครับ ก็อร่อยนะครับก็มาทานกาแฟกัน เช้าๆต้องสดชื่นอันดับอยู่ผมก็ทำหน้าที่ทุกวันนะครับวันนี้ก็เลยมาพูดคุยแนะนำแบ่งปันประสบการณ์ความรู้ที่ผมได้โบนัสแล้วก็ไข่แตกและหลายนะครับแล้วลงให้น่าสนใจ เขาเน้นที่ยอดวิวหรือคนมาชมครับทำยังไงให้เวลาเราลงไปแล้วมีคนมาชมเยอะคุณภาพทันทีบางครั้งมันก็ต้องอาศัยระยะเวลาผมก็ไม่ถือว่าเก่งนะผมก็เรียนรู้เอา พ่นไม่ได้ครับ ก็จะนั่งทำงาน ของที่หน่วยงานของผมครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครับมีหลายท่านก็ ท่าแรกต้องคิดอะไรครับทานกาแฟอย่างเดียว ครับวันนี้ก็ใครที่วางแผนอะไรไว้ก็พยายามทำตามแผนที่วางไว้ก็แล้วกันนะครับยาวแล้วก็ไลฟ์สด4อย่างใช่ไหมท่านพยายามทำ4อย่างนี้ให้ครบแล้วก็ทำให้มันต่อเนื่องแล้วก็เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน ตรงนี้นะครับมีโอกาสแล้วก็โบนัสก็ไข่แต่ละตัวนะ มันเอาอะไรมาเป็นตัววัดนะครับในการที่จะ จัดสรรรายได้ให้เราอย่างเช่นถ้าโปรแกรมโบนัสเนี่ย ได้มาจากอะไรบ้างเราก็ทำตรงนั้น บ้านผมก็ฝนตกทั้งคืนท่านก็ผมเข้าใจนะครับ ในการที่จะทำคลิปยาวเนาะคือบางครั้งท่านไปยึดติดว่าต้องมีคุณภาพนะต้องมีสาระต้องมีคอนเทนต์ที่ดีเหมือนกูรูหรือท่านเขาเน้นนะแต่จริงๆการเริ่มต้นนะครับขอให้เราทำก่อน เราเรียนรู้เอาครับของอย่างนี้คือทุกคนมันไม่ได้ ทำทันทีแล้วจะเป็นนะว่าสิ่งที่เราลงไปตรงนั้น มันโอเคไหมมันดีไหมแล้วก็ตัววัดก็คือคนที่เขามาชมครับ คนเข้ามาชมเยอะนั่นแหละนะครับ คือตัววัดคุณภาพทันทีบางครั้งมันก็ต้องอาศัยระยะเวลา ผมก็ไม่ถือว่าเก่งนะ ผมก็เรียนรู้เอาความอดทนและความพยายามสำคัญก็คือต้องทำทุกเดือนทุกวันนะครับ ต้องลงทุกวันแล้วก็พยายามลงให้เยอะๆ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน อย่าลงกระหน่ำครั้งเดียวแล้วก็ความอดทนและความพยายามสำคัญก็คือต้องทำทุกเดือนทุกวันนะครับ ต้องลงทุกวันแล้วก็พยายามลงให้เยอะๆ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน อย่าลงกระหน่ำครั้งเดียวแล้วก็แตก ผมก็ทำอย่างนี้ตลอดนะฮะ ผมก็เลยได้เหรียญแม้ไม่เยอะนะ แต่ผมก็ได้เหรียญทุกวันตะมุตะมิขึ้นมา แต่ก็ถือว่า ระบบมันรันแล้วครับ มันรันแล้วครับ ก็โอเคท่านมีความสุข เดี๋ยววันหยุดอีกวันหนึ่ง นะครับ ผมก็ตื่นมาก็สดชื่นนะครับ ก็มาชวนชนกาแฟ <laughs> ก็มาทานกันนะ เรื่องของโบนัส ก็ให้ความ ใช้ความพยายามอดทนเนี่ยเราก็ต้องไปเยี่ยมเขาไปอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการไปเยี่ยมบ้าน หรือการชมคลิปให้จบตรงนี้สำคัญ แต่ก่อนนี่ผมไม่เคยไปเยี่ยมบ้าน คลิปผมก็ชมแต่แรกผมก็ไม่รู้หรอก